大家好คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดถึง grammar นะคะ มาดู grammar ตัวที่หนึ่งกัน 了 นั่นเองนะคะ เรามาดูการใช้ 了 กันค่ะ การใช้ 了 เนี่ย มันจะมีอะไรที่ต้องระวังบ้าง ทุกๆคนน่าจะเรียน 了 กันมาแล้ว ซึ่งเจอกันตั้งแต่ในอดีต จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเจออยู่ เพราะว่า 了 นี่สำคัญมากนะคะ 了 ตำแหน่งไม่ตายตัวค่ะ เรามาดูว่ามันใช้อย่างไรกันนะคะ แบบที่หนึ่งเลยเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเนี่ยสามารถวางไว้ท้ายประโยคได้ถูกไหมคะ ก็คือถ้าไม่วางไว้ท้ายประโยค มันก็จะวางไว้หลังคำกริยา แต่ถ้าเราต้องการจะแสดงถึงสภาพที่เกิดขึ้นแล้ว สภาพที่เกิดขึ้นแล้ว เน้นเรื่องราวในอดีต เราจะวางไว้ท้ายประโยคนะคะ ตัวอย่างเช่น 他回中国了 เขากลับประเทศจีนไปแล้ว และในรูปปฏิเสธของมัน เราจะใช้คำว่า没ใช่ไหมคะ 他没回中国他没有回中国นะคะ เขาไม่ได้กลับนั่นเอง อันนี้ก็คือวางท้ายประโยคแสดงถึงสภาพที่เกิดขึ้นแล้ว ต่อไปค่ะ ถ้าเราต้องการจะแสดงถึงสภาพที่จบสิ้นแล้ว เรามักจะวางไว้หลังคำกริยานะคะ และกริยานั้นต้องมีกรรมมาตามหลังด้วย และอีกกรรมนั้นน่ะต้องมีส่วนขยายกรรมด้วยอีก เยอะไปหมดนะ เรามาดูตัวอย่างกัน我买了一本书เห็นไหมคะ 了ตรงนี้ตามด้วย ตามหลังหมายที่เป็นคำกริยา我买了一本书กรรมของมันก็คือ书หนังสือ ฉันซื้อหนังสือ แล้ว แล้วก็ต้องมีส่วนขยายของหนังสือนะคะ ส่วนขยายของกรรมก็คือจำนวนว่าซื้อไปแล้วหนึ่งเล่ม我买了一本书นะคะ แสดงถึงสภาพที่จบสิ้นแล้ว我买了我买了我买了书มันฟังแล้วมันห้วนๆมันเหมือนยังไม่จบประโยคถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย เออเราก็ใส่อะไรเข้าไปเลย ใส่ส่วนขยายของกรรมนะคะ ก็คือซื้อหนังสือหนึ่งเล่ม我买了一本书จบปิ้งเลยนะคะ ประโยคจบปิ้งเลยอ่าต่อไปค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินโครงสร้าง verb 了กรรมเจี้ยวทำอะไรใช่ไหมคะ verb 了กรรมเจี้ยวทำอะไรอย่างเช่น我吃了饭就看电影我吃了饭就看电影พอฉันอะไรคะ กินข้าวแล้วก็ดูภาพยนตร์ต่อ ใช่ปะมันแสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดแบบติดต่อกันเลยใช่ไหมคะ verb 了กรรมจิ้วทำอะไรเป็นโครงสร้างนะคะ แปลว่าฉันพอทำอะไรเสร็จก็ทำอะไรต่อเลยนั่นเอง我吃了饭就看电影นั่นเอง อันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินมาบ่อยๆเหมือนกัน ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ手机坏了มือถือเสียแล้วอ่ะใช่ปะ มันห้อยไปแล้วอ่ะมันเสียไปแล้วอ่ะระวางไว้ที่ท้ายประโยค孩子长大了ลูกก็โตแล้วถูกไหมคะ我已经吃饱了นี่วางไว้ไหนวางไว้ท้ายประโยคทั้งนั้นเลย我下了课就回家เห็นไหม verb หรือกรรม就ทำอะไรนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้เหลอนั่นเองเรามาดูต่อนะคะเหลอนอกจากจะพูดถึงสภาพที่เกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แสดงถึงสภาพการเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะเรามักจะวางไว้ท้ายประโยคนะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แล้วก็ผลของมันก็คือมันจะเน้นการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างเช่น今天不冷了今天不冷了แสดงว่า昨天很冷今天不冷了นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อวานอาจจะหนาวมากวันนี้ไม่หนาวแล้วนะคะมีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานมานั่นเองทีนี้สิ่งสำคัญก็คือมันอ่านว่าเหลอได้แล้วมันก็อ่านว่าเหลี่ยวได้นะคะเหลี่ยวนะคะเหลี่ยวตัวนี้คืออะไรทุกคนอาจจะเคยได้ยินแบบว่าเฮ้ยถ้า去得了我去不了มันคืออะไรกันน่ะใช่ปะ เออ去得了去不了นะคะอ่านว่าเหลี่ยวมันคืออะไรกันน่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะอ่านว่าเหลี่ยวล่ะนะคะมันก็คือ可能补语ค่ะบทเสริมบอกความน่าจะเป็นเนาะมันมักจะตามหลัง verb หรือ adjective นะคะและจะต้องมีคำว่าเตอะตรงนี้ด้วยหรือปู้นำมันออกมาก่อนนะคะเตอเหลี่ยวปู้เหลี่ยวเตอเหลี่ยวปู้เหลี่ยวแบบนี้เพราะมันคือ可能补语นะคะมันแสดงถึงว่ามีเงื่อนไขนะคะมีหรือไม่มีเงื่อนไขหรือความสามารถในการกระทำอะไรบางอย่างนะคะถ้าใช้กับเลอะจะแสดงถึงความเป็นไปได้ที่การกระทำที่จะแสดงออกมาตามเงื่อนไขบางอย่างนะคะเลอะตัวนี้จริงๆต้องอ่านว่าเหลียวเนาะก็จะเป็นหลายเตอเหลียวหลายผู้เหลียวนะคะหลายเตอเหลียวหลายผู้เหลียวมาได้มาไม่ได้นั่นเองแสดงถึงเงื่อนไขบางอย่างที่ว่ามาได้หรือมาไม่ได้นะคะ比如说饭太多了ข้าวเยอะไปแล้วอะ我一个人吃不了ฉันคนเดียวกินไม่ไหวนะคะมีเงื่อนไขว่าฉันคนคนเดียวไม่ไหวนั่นเอง这个菜太辣ว่าอาหารนี้เผ็ดเกินน่ะ你吃得了吗คุณจะกินไหวไหมคุณจะกินได้ไหมนะคะบอกความน่าจะเป็นหน่อยสิว่าคุณพอจะกินมันได้ไหมจ๊ะหรือ我吃得了辣ฉันกินเผ็ดได้นะ我吃不了辣ฉันกินเผ็ดไม่ได้นั่นเองนะคะเหลียวนะทุกคนไปดูในหนังสือในหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้าก็ได้นะคะปัวหยาเขาบอกว่า我工作太忙照顾不了孩子งานฉันยุ่งมากอ่ะฉันไม่สามารถดูแลลูกได้เลยอ่ะ照顾不了孩子นะคะบอกความสามารถว่าแบบทำไม่ได้ คือฉันพิจารณาตัวเองดูแล้วอะความเป็นไปได้ไม่มีเลยฉันทำไม่ได้我照顾不了孩子เพราะว่างานฉันยุ่งนั่นเอง你工作那么忙照顾得了孩子吗อ่าคุณจะดูแลลูกคุณได้เลยนะคะหรือ这个太难了我翻译不了อันนี้ยากไปแล้วอะฉันแปลไม่ได้หรอกฉันแปลไม่ไหว ซึ่งลักษณะของการถามเนี่ยเราก็จะพูดว่าอะไรคะเอ่อ你工作那么忙照顾得了孩子吗คุณสามารถดูแลลูกคุณได้หรือเปล่าเนี่ยเจ้ากู้เต๋อเหลียวมะนี่คือคำถามเพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็ตอบไปว่าเจ้ากู้ปุเหลียวหรือเจ้ากู้เต๋อเหลียวนั่นเองนะคะด้านล่างคือลักษณะของคำถามส่วนข้างบนคือประโยคบอกเล่านะคะการถามและการตอบโดยใช้เหลียวเนี่ยก็จะใช้ในลักษณะนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ